โอ๊ย
แห้งคืนอยู่ดิ
อ้าตัวใหญ่เลย
มีได้มี
สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้น้องนีพาทุกคนพามาเบิ่งเขากวนป่าทุกคนป่าหนองกระท่อเนาะ ว่ามันสิเป็นอะไรทุกคนเดี๋ยวน้องนีพาทุกคนไปเบิ่งกันนะทุกคนนี่อันนี้แม่เขากำลังกวนป่านี่เขาลงมาจะเหิงแล้วทุกคนแต่ว่า น้องนี่ตื่นสาย ก็เลยมาทันสำนี้นะทุกคน นี่บรรยากาศเป็นไง ทุกคนอันนี้แม่น้องนี่เบิ่งเบิ่งสิไปยามไปเยี่ยมเบิ่งสิได้เบิ่งไหน ได้ปลาเข็งตัวนึง สถามีลงตีน โอ้ปลาคอหรือปลาเข็ง ฮะ
ได้ลง ได้อีก
โอ้ ได้ปลาไปเลย <laughs> แล้วคนที่เขียวๆนั่นคือผำนะทุกคน หมาเลยเด้อพี่ อย่าว่าว่าน้องนี่มีโรคนะทุกคนเพราะว่าน้องนี่มีโรคย่านปีกแล้วก็ฤดูหนาวด้วยเพราะว่าตอนนี้หนาวบ้านน้องนี่กำลังหนาวเลยขอบคุณป่า ตัวเด็กน้อยเขาได้หลายเลยทุกคน ทุกคนเบิ่งมีแต่ปลาคอทั้งเม็ดได้ปลาเข่งลำติ
บ่โอเค
โอเค หากระลงปลาตัวได้ปลาเข่งบางอันนี้เสือ
นี่ปลาคอ
ปลาเข่ง
อ่ะเอาเด้อ
จูงลงไหมจูง ลงไหม
เออลงเลยจะนี่ตก
โอ้ปชิแกเซอร์ลงเลยได้นะ
โอ้ น่าเป่าได้พอแย่น้ำได้ รีบแค่
เอาไว้มันคอยตื่นสาย
หนาวก็พอได้อยู่ค่ะเจ็บแห้ง
อ๋อ ทุกคนเขาบอกว่าปีนี้นะคนมีหลายไปเลยเนาะเพราะว่าเขาประกาศค่ำหั้นนะ ปกติเขาสิประกาศตอนเช้า ลมพัดโทรศัพท์สั่นนะทุกคนปุ๊บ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  เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดแล้วได้ติดตามมาเด้อ
เฮ็ดผลเนี้ย เราเอาแต่หมอก้อนอย่างเฮ็ดเนี้ย
ประจำอยู่สิแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่นั่นแหละมันย่ามจะไปกล้าผัด
อ๋ออยู่
ย่ามซิมันเนี้ย
อ๋อ
เขามาสู้หนึ่งเพื่อได้ไป
อู้จะเต็มแยงแล้วเนาะ อู้จะเป็นมานว่าเขาตึกกิโลเขายังไม่ได้หลายชนิดได้เนี่ย ขอบ่ได้เนาะ
ตายแล้ว ได้สามแล้ว ฮะ
ออกมานี่แล้วคนนี้เนาะ โอ้ได้ปลาคอใหญ่ที่นี่
มีแต่ขี้เนอ
โอ้ เขาได้ปลาคอใหญ่ทุกคน
ลุยไปลุยมาจะเป็นพวกแม่ชื่อ เฮ้ยเลย
ตัวที่สามแล้วเนี่ยเป็นปะ โอ๊ย
แม่คืนอยู่ดิ
อ้าตัวใหญ่เลย
มีได้มี
ปอ
ว่ามีอะไรถ่ายคลิป คนก็งามไปแล้ว
ปลาน้อยทุกคน โอ้ได้หลายดอดินะแต่พ่อแกงหม้อใหญ่เลยได้นี่ Thank you อยู่เฮิรนเต็มไหมนี่
ไปต้องน้ำเขา
อบ แม่เข้าไปแล้วไปดิ
จะว่าเขาไปปะแล้วไปโทษทามอีพุ่น
นี่ดิยังไง โอ้ได้หลายอยู่ดอก ได้แต่ปลาขมอนด้วยเนาะ
เออจะปะขมอนเด้อ
เดี๋ยวก็ได้หลายอยู่ดินี่โอ้ปลาเข่งก็มี
มีแต่ขี้เงื้อทั้งเม็ดดะ
ไอ้เฮิรนแล้วเนาะหนาวด้วยเนาะ
นั่นแหละหนาว
โอ้แต่สิ นี่เกียมขึ้นนะทุกคน เพราะมันหนาว
ของเพื่อเดี๋ยวแต่แย่อยู่นี่
ถึงพ่อเราจึงปี๊บมาแล้ว <laughs> ตัวใหญ่เลย
พี่ไปเมื่อวันนี้ได้แล้ว หักข้อหัก ได้แล้ว
เอาแลนมาเลยตี
ไปเอาปกย่างเนื้อเลย